สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะก็ มีหนังสืออีกเล่มหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้กับคุณผู้ฟังได้ ลองที่จะฟังแล้วก็ เผื่อใครที่รู้สึกว่าหนังสือเล่มนี้ มันน่าสนใจก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านหนังสือทั่วไปนะคะ อันนี้ก็ ชื่อว่าคนที่อยู่ข้างกันในวันที่ฝนโปรยนะคะ Inspiration from People Around You นะคะของคุณคิดมากนะคะ ผู้ที่เป็นนักเขียนที่มีคนติดตามใน Twitter กว่า 2,350,000 คนนะคะสำนักพิมพ์ฟีก้านะคะ ในเล่มนะคะเขาจะพูดถึงเรื่องราว ของ คนที่อยู่ข้างเราในชีวิต บางทีเราอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่ามีคนเหล่านี้อยู่ หรือบางทีเราณตอนนั้นเรายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่า คนเหล่านี้ คือ เขามีความสำคัญกับเรามากแค่ไหน ในเล่มนะคะจะเป็นบทความสั้นๆนะคะ ทั้งหมด 20 บทความนะคะ โดยคุณคิดมากให้ ชื่อตอนก็คือ เป็นโค้ชก็คือคนที่เป็นโค้ชในชีวิต คนที่ให้แนวคิด คนที่เป็นตัวอย่าง คนที่เป็น inspiration ในชีวิตของเรานะคะ ก็ทั้งหมด 20 โค้ช 20 วิชา ก็พูดถึงเรื่องราวต่างๆมากมายนะคะ ในชีวิตของคุณคิดมากเอง ก็คือในเล่มนี้ คุณคิดมากได้บอกว่าจริงๆแล้วในชีวิตของเราเนี่ยมีสูตร มีคอร์สการเรียนรู้พัฒนาตัวเองเยอะมากในชีวิตของเรานะคะ ให้เราที่จะเลือกเรียนเลือก ตามความสนใจของเรา ว่าเราสนใจที่อยากจะเรียนเรื่องไหนเป็นยุคที่เฟื่องฟูที่สุดของการเรียนรู้นะคะ ก็ เขาจะพูดถึงเรื่องราวการเรียนรู้ของเราจริงๆเรา สามารถเรียนรู้ จากความสำเร็จความล้มเหลวของคนที่อยู่ข้างๆเรา เรียนรู้จากด้านที่ดี ด้านที่ไม่ดี ด้านร้ายๆของเขา เพื่อที่สิ่งเหล่านี้เราสามารถนำ มาปรับในชีวิตของเราเพื่อที่จะให้เราที่จะเรียนรู้เติบโตขึ้น เติบโตมากยิ่งขึ้น เป็นตัวเราที่ดียิ่งขึ้นนะคะ ก็ทั้งหมด 20 โค้ดนะคะ ก็ 20 วิชา ก็อย่างเช่นวิชาไม่ยอมแพ้ วิชาเสียสละ วิชาครอบครัว วิชาการเรียนรู้ชีวิตชีวา ตัวสำรองพอแสวงหา ไม่ยอมแพ้ เป็นคนพิเศษ ตัวสำรอง การผลักดันตัวเอง ความเป็นไปได้ ไม่ยอมจำนนต่อปมด้อยของปฏิเสธ และสุดท้ายคือการลงทุนนะคะ ก็ ขอบคุณคุณคิดมากนะคะ ที่ทำหนังสือดีๆเล่มนี้มาให้อ่าน จริงๆใน 20 เล่มเนี่ย บางคนอาจจะแบบ ไม่ได้เข้าใจ บางคนอาจจะแบบ คือในเล่มเนี่ยมันมีหลายเรื่องราวมากนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็คือขอยกมาสักหนึ่งเรื่อง ก็คือเรื่องราวของโค้ชคนที่ 5 ในหนังสือเล่มนี้ก็คือตัวของคุณลุงของคุณคิดมากเองนะคะ ก็คุณลุงเนี่ยจบแค่ป.4 ไม่ได้มีความรู้อะไรที่เป็นพิเศษหรือว่า สูงหรือว่า เป็นพิเศษกว่าใครๆ แต่ว่าคุณลุงก็คือเป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่งที่ ใช้ชีวิตไปแล้วก็คุณลุง ก็คือค่อยๆใช้ชีวิตแล้วก็มีความสุขกับมัน แต่สิ่งที่ คุณลุงมีไม่เหมือนใครก็คือคุณลุงเป็นคนที่ ชอบที่จะเรียนรู้สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น คุณลุงไม่กลัวที่มันจะล้มเหลวนะคะ แต่ว่าคุณลุง กระตือรือร้นกับการที่จะเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้นเรื่องราวต่างๆมากมาย คุณลุงรักที่จะลงมือทำ คุณลุงจบแค่ป.4 แต่คุณลุงสามารถที่จะพูดภาษาอังกฤษได้ สามารถที่จะสื่อสารกับชาวต่างชาติได้ คุณลุงสามารถที่จะเล่นดนตรี คีย์บอร์ด คุณลุงสามารถที่จะสร้างบ้านได้เป็นหลังด้วยตัวเอง ก็ อันนี้ก็คือส่วนตัวเรานะคะที่ ได้อ่านเรื่องราวของคุณลุงก็แบบรู้สึกว่ามันก็เรื่องธรรมดานี่ ก็คือก็คนสมัยก่อนนะเนาะเขาก็คงมีความอดทนนู่นนี่นั่น แต่จริงๆพอเราได้มาอ่านแล้วเรามาลองนั่งคิดว่า จริงๆมันก็ไม่ได้ยากนะ มาคิดตามว่า คุณลุงบอกว่าทั้งหมดที่คุณลุงทำเนี่ย ทำได้เพราะล้มเหลวและเรียนรู้ คุณลุงบอกว่าคุณลุงไม่เคยทำอะไรสำเร็จเลยครั้งแรก คือต้องผ่านการทำซ้ำๆ การรีซ้ำกัน คือทำอ่านทำเสร็จและล้มเหลวก็เริ่มต้นทำใหม่ ทำเสร็จแล้วเริ่มต้นทำใหม่ อันเนี้ยคือสิ่งที่คุณลุงพูดเสมอ และทุกครั้งที่คุณลุงลงมือทำทุกครั้งที่ล้มเหลว ลุงอ่ะบอกว่าคุณลุงบอกว่าฉันจะได้เรียนรู้มากยิ่งขึ้น จริงหรือเปล่าคะ จริง ทุกครั้งที่เรา ล้มเหลว ทุกครั้งที่เราเกิดการเรียนรู้ ถึงแม้สิ่งที่เราเรียนรู้ สิ่งที่เราทำลงมือทำมันจะไม่ประสบความสำเร็จ เชื่อแน่มั่นว่า เชื่อมั่นแน่ว่า พูดสลับไปสลับมา ทุกสิ่งอย่างที่เกิดขึ้นมันจะเกิดกระบวนการเรียนรู้ค่ะ เราจะได้เรียนรู้โดยอัตโนมัติ จริงๆ คือการล้มเหลวมันไม่ได้สูญเปล่านะคะ ก็ มันจริงๆนะคะ เหมือนอย่างตัว ของพลอยเองนะคะ ที่ตอนนี้ก็คือพูดง่ายๆก็คือลองฝึกในการที่ จะนำเสนอฝึกในการที่ จะ นำเสนองานหลายๆอย่าง บางครั้ง เราเตรียมตัวดีมากค่ะ เพื่อที่จะนำเสนองานเหล่านั้น แต่พอถึงจริงๆ ถึงเวลาตอนนั้น ความตื่นเต้นสถานการณ์สิ่งต่างๆมากมายคือ มันทำให้เราไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวัง เราคาดหวังว่ามันต้องเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ มันต้องเป๊ะ มันต้องดี มันต้อง perfect อันเนี้ย คือสิ่งที่เราคาดหวัง แต่ว่าณตอนนั้นเราอาจจะรถติด เจ้านาย มีเวลาที่จะฟังจนถึงจุดที่เป็นไคลแม็กซ์ของเราไม่ได้ หรือบางครั้งเขาไม่เข้าใจในสิ่งที่เราต้องการที่จะสื่อไป ความคิดทัศนคติของเราที่เราต้องการที่จะสื่อไป บางครั้งเขาไม่เข้าใจ บางครั้งเรากลับมาเรารู้สึกแบบ เอ๊ะ ทำไมเขาไม่เข้าใจเรานะ ทำไมเขาไม่เข้าใจเลย จริงๆ แต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปเรากลับมาคิดทบทวน เขาอาจจะไม่เข้าใจเพราะว่าเราเองสื่อสาร ไม่ตรงตามที่เขาตั้งใจไว้หรือเปล่า หรือมันมีสาเหตุอื่นไหม สิ่งเหล่านี้นะคะ เมื่อเราลงมือทำแล้วเป็นเหมือนคุณลุง ถ้าเราเป็นเหมือนคุณลุงคือเมื่อเราทำครั้งที่1จากที่เราทำได้แค่ 60% ครั้งต่อไป เชื่อมั่นว่าเราจะได้ 70% ขึ้น เพราะเรามีพื้นฐานความรู้แล้วว่า อ๋อ เจ้านายของเราคนเนี้ย เขา ชอบฟังแบบนี้นะ ถ้าทำแบบเนี้ยเขาจะไม่สนใจ เขาจะไม่ได้โฟกัสที่เรา หรือหากเราพูดแบบเนี้ย พูดมันเยินเยอะเกินไป เขาอาจจะรู้สึกแบบ ไม่อยากที่จะฟังในสิ่งที่เรานำเสนอก็ได้ อันนี้คืออีกหนึ่งเรื่องราวที่สามารถที่จะมาใช้กับชีวิตของเราว่า บางทีการที่เราล้มเหลวครั้งที่1 ครั้งที่2 ครั้งที่3 ครั้งที่4 หรือแม้ครั้งที่5 ทุกการล้มเหลวของเราไม่ได้สูญเปล่าเลย ทุกการเรียนรู้ของเรา คือ เรามีการเรียนรู้และพัฒนาเพิ่มขึ้นแน่นอน อันนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ส่วนตัวก็ชอบมากก็คือโค้ชคนที่5นะคะ คุณลุงในหนังสือของคนที่อยู่ข้างกันในวันที่ฝนโปรยนะคะ ที่ถ่ายทอดโดยคุณคิดมาก ที่อยากจะแบ่งปันนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ก็เล่มนี้หาซื้อได้ตามร้านหนังสือทั่วไปนะคะ อันนี้ไม่ได้มีหน้าร้านหรือว่า <laughs> เป็นเครดิตของใครนะคะ ก็อยากจะแบ่งปัน ให้เรา บางทีเราลืมคนที่อยู่ข้างๆเราจริงๆ บางทีเราเรียนรู้จากเขาได้นะคะ บางทีหลายๆอย่างหลายๆชีวิตเขาก็เป็นตัวอย่างที่ดีของเรา ไม่ใช่ว่าให้เราเรียนรู้แต่สิ่งที่ดีนะคะ บางทีเขาทำสิ่งเหล่านั้นไม่ใช่สิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่แย่หรือว่า เรามองว่ามันไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะ ก็คือหรือ เป็นเรื่องร้ายๆของเรา บางทีเราเรียนรู้จากเขาได้ว่าสิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา หรือชีวิตของเขาเอง เรื่องราวที่ไม่ดีเราก็ไม่ควรที่จะทำตาม หรือว่า ถ้ามันยังไม่เป็นที่น่าพอใจเราทำยังไงสิ่งเหล่านี้มันจะดีขึ้น อันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ดีที่ บางทีเราวิ่งตามกระแสโลกมากเกินไป จนทำให้เรานึกถึงคนที่อยู่ข้างๆเรา คนที่อยู่รอบตัวเรา ญาติพี่น้อง คุณพ่อคุณแม่นะคะ คุณป้า คุณย่า ใครอีกหลายๆคน หรือแม้กระทั่งคนที่เราพบเจอในชีวิตของเรา บางครั้งบางคราว เพื่อนที่ทำงาน เพื่อนบ้าน คุณลุงรปภ.คุณลุงยาม หรือใครอีกหลายคนในชีวิตของเรา หรือแม้กระทั่งคนที่เรามองผ่าน ดูผ่านรายการต่างๆ ที่ บางทีเราไม่ได้รู้จักกับเขาเป็นการส่วนตัว แต่เรารู้จักเขาผ่านเรื่องราวที่เขาถ่ายทอดออกมา เราเรียนรู้ เราตกตะกอนความคิด เราพัฒนาตัวเอง เรานำสิ่งเหล่านั้นที่เกิดขึ้นในชีวิตขึ้นมา มาเป็น เขาเรียกอะไรนะ มาเป็น ต้นทุนในการที่เราที่จะพัฒนาตัวเราเองให้ดีขึ้น ก็ขอบคุณคุณคิดมากนะคะ ที่เขียนหนังสือเล่มนี้ออกมา <laughs> ก็ดีมากนะคะ ส่วนตัวชอบมาก แล้วก็อยากที่จะแบ่งปัน ก็ ขอบคุณค่ะ สำหรับใครที่สนใจก็อย่าลืมนะคะ ตามร้านหนังสือน่าจะยังพอมีอยู่ ก็ ขอบคุณที่รับฟังจนจบนะคะ ก็ยังไงก็ถ้าชอบหรือว่า อยาก <laughs> ให้กำลังใจก็กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะ รับเตือน รับการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆลง ก็จริงๆเราไม่ได้เป็นนักรีวิวหนังสือ หรือว่าเราไม่ได้เป็น อินฟลูเอนเซอร์ หรือว่าเราไม่ได้เป็นยูทูบเบอร์อะไรหลายๆอย่างมากมายในชีวิต แต่ว่าเราก็คือเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่ อ่านหนังสือเล่มนึง แล้วก็ชอบ แล้วก็อยากที่จะแบ่งปัน อยากที่จะพูด อยากที่จะส่งต่อ ก็ ขอบคุณ สำหรับคนที่ฟังมาจนถึงตอนนี้นะคะ ก็พบเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ